เอาพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางไกลและทางไกลวันนี้วันนี้ย่างผ่าน ป่าอ้อยมาพี่น้องหางัวบ่เห็นพี่น้องหลายมื้อเลยพี่น้องมื้อนี้ย่างผ่านป่าอ้อยก็เลยเห็นเขาจะจกหนองพี่น้องอยู่กลางป่าอ้อยพี่น้องนี่เห็นบ่พี่น้อง กลางป่า ป่าอ้อยบ้าน มันโคกพี่น้องอยู่แถวมันโคก อันนี้เขาจกหนองพี่น้องหนองใหญ่เลยวันนี้พี่น้อง วันนี้บริพาขึ้นไปเบิ่งพี่น้องหนองเทิงพี่น้องมันล่มพี่น้องไปบ่ได้พี่น้องเลยจกสี่ห้าคันหกเจ็ดคันพี่น้อง จกเดี๋ยวเบิ่งมึงเขาจกพี่น้อง เอาแปลงพี่น้อง พี่น้อง จก เอาเดี๋ยวปลาอ้อยพี่น้อง มาขึ้นไม่ต้องพี่น้อง มันล่มพี่น้อง ผู้ ปลาอ้อยเบิ่งวันที่เป็นกล้องให้เบิ่งพี่น้องปลาอ้อย ไปเดี๋ยวเขาย่างเราขึ้นไปพี่น้อง เป็นป่าอ้อยท่านี้จะเป็นทุ่งนากันจ้ะพี่น้องทุ่งนาบ้าน นกยางบ้านโคกพี่น้อง วันนี้เราหางัวบ่เห็นบ่เห็นลายมือเลยพี่น้อง รอกลับเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อยเลย เมื่อยน้ำงัวเลยพี่น้อง อันนี้เป็นป่าอ้อยพี่น้องป่าอ้อยเขากำลังปลูกพี่น้อง แถวนี้บ่ค่อยงามไปเลยพี่น้องพูดแถวเทิงผู้งาม ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย เขาจกน้องพี่น้องโอ้โหจกให้ดูพี่น้อง นะเต็มอยู่เลยจก เขาเอาน้ำไว้ ไว้หดอ้อยพี่น้อง นี่บ่ละจกมีแต่ละจก จกน้องเต็มอยู่ น้องมันจะเป็นน้องใหญ่พี่น้องอยู่ตรงกลางผม เป็นพายเลยพี่น้องเอ้ย พายใหญ่เลยพี่น้อง พายดิบ่น้อยเด้ใหญ่เลยพายเลย เดี๋ยววันนี้ที่ย่างพุ่นแหละพี่น้องปูน นากับพุ่นแหละพี่น้องย่างอ้อมป่าอ้อยไปเลยพี่น้องเอ้ย แดดไล่พี่น้องน้ำกระยากพี่น้อง ฮ้อนก็ฮ้อน ฮ้อนแดด อยากน้ำพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ป่าอ้อยก็จะเลยพี่น้อง พยายามตัดป่าอ้อยเนี่ยคือสิ คือสิหกแห้งพี่น้อง วันนี้ก็เลยสิลองยางพี่น้อง ก็เลยสิยางอ้อมพี่น้อง อ้อมป่าอ้อยพี่น้องพูดแหละ พูดดงพูดแหละพี่น้องหน้าก็สิพูดแหละพี่น้อง ยางลัดป่ามันเข้าไปเลย อันนี้ยาง โอ้ยฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย มันทางรถเขานี่ขี่รถมาก็ได้พี่น้อง แต่บริขี่มายางมาพี่น้อง เบิ่งอ้อยครับเขากำลังเกิดพี่น้อง เขาจะเอาน้ำไว้หดอ้อย เป็นหนองพี่น้องเลย หนองไว้หดอ้อย อ้อยกำลังเกิด ฮ้อนแดดก็ฮ้อนพี่น้องเลย เดี๋ยวนี้สิเข้าพี่พี่น้อง สิเข้าพี่เดี๋ยวก็สิลงพูพี่น้อง ลงพู ยังลัดเข้าไป ไปตอนแดดเลยพี่น้องเลย แดดอะไรพี่น้อง พี่น้องเบิ่งทางวันนี้อยากมาบักพี่น้องเส้นนี้เลยพี่น้อง อยากมาพี่พี่น้อง ตอนนี้ฮอด ใจกลาง ป่าอ้อยเลยพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ที่ ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งชมบรรยากาศพี่น้อง นี่อยู่กลางป่าอ้อยเลยพี่น้อง พี่น้อง ตอนนั้นที่บันนี้อยากมาพูดบ่บ่ไม่โคพี่น้องให้ดู ไม่โคจกพูอยากมาแล้วไอ้นี่มาทางนี้ เดี๋ยวใช้วิธีเบียกล้องให้เบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง ป่าอ้อยมีแต่ป่าอ้อยเบิดพี่น้อง ถั่วเบิดพี่น้อง นี่อันนี้ก็เขาเขาที่ปลูกใหม่พี่น้อง เขาที่รถปลูกใหม่พี่น้อง แต่เขาตัดแล้วเบิดแล้วพี่น้อง นี่ ตอนนี้ เป็นดงหมดแต่ก่อนเป็นดงตอนนี้เป็นป่าอ้อยเบิดพี่น้องหอบเลยพี่น้อง พี่น้องถ้าไปทางนี้พี่น้อง ไปเส้นนี้จะชอดเซโนพี่น้องขึ้นที่ เซโน เขาพี่พี่น้อง ขึ้นทางเซโนพี่น้อง เดี๋ยวไม่ได้ชุ่มไปเบิกพี่น้อง พี่น้องแมคโครมันจกอยู่พี่น้อง ที่ไม่ได้ยางมาพี่น้องแท้นะ นี่ทั้งทั้งมนิดไปก็ผิดเช่นนี้พี่น้อง เดี๋ยวจะเป็นกล้องพี่น้องเบิ่ง นี่ หน้ามนิดอยู่ทางนี้พี่น้อง อยู่พี่พี่น้องเห็นป่ะ ไห่มนิดนี่ป่ะอยู่ป่ามันมนิด อยู่ทางนี้พี่น้อง ทางนี้เขากำลังสิปลูกพี่น้องเขาไถใหม่พี่น้อง เนี่ยเขาไถใหม่เขาปลูกใหม่พี่น้องเขากวนแล้วเลยพี่น้องตัดแล้วเลยมัน อันอ้อยนะพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวนี้ แม่นเบิดพี่น้องตัวนี้ก็ฮอด ขึ้นตัวนี้ก็ฮอดพายน้องบอยพี่น้องยอดบักพี่น้อง ภาษาสิบห้าพี่น้องขึ้นทางนี้ก็ได้ นี่ วันนี้อยู่ที่ว่าสูงแต่พี่น้องเดี๋ยววันนี้จะให้เบิ่งพี่น้อง ขึ้นวันนี้แล้ว พี่น้อง เห็นไหมพี่น้องนี่วันนี้อยู่ ขึ้นมาวันนี้ขึ้นมาเล็กนี่ มันครับเปิดน้ำพี่น้อง นี่เป็นไดเป็นตะกี้มันจะมีจักรอยู่พี่น้องได มัน น้ำมารวมมือนี่เขาก็จะเป็นเขาอ้อยครับพี่น้องมันก็เอาน้ำมาแต่พี่น้อง เขาเอาน้ำมาแต่พอ เขาหน้ามาถูกมันก็สิมาน้ำท่อเลยพี่น้อง ท่อมันนี่ยืนนี่ บรรยากาศพี่น้อง แดดครับพี่น้องฮักก็เย็นนี่พี่น้อง แห้งนี่แหละ ขึ้นทางนี้ก็สิไปขึ้นทางเซโน ลงพี่ก็ ลงเมืองซานซิมาขึ้นสวรรค์พี่น้องเส้นนี่ ป่าอ้อยแม่นเบิดมีแต่ป่าอ้อยเบิดพี่น้องแถวนี้ มันมีดงเลยแถวนี้เขารุดไว้เลยนี่ดงหน่อยเดียวนึง อ่ะ มีแต่ป่าอ้อยเบิด นี่ก็บ้านบ่เขายามป่ามันป่าอ้อยอยู่พี่น้องมันเขาอยู่ เบิ่งอ้อยเขานี่พี่น้องแถวนี้งามอยู่พี่น้อง เขาก็ปลูกใหม่พี่น้อง ไปเดี๋ยววันนี้ยาวเพื่อนพี่น้อง ยาวเพื่อนเลยพี่น้อง เพื่อนยางเลาะเพื่อนเลย เราไปให้เพื่อนเลยพี่น้อง ออกเที่ยงหมดเลยพี่น้อง เมื่อยเพื่อนงัวพี่น้องเอ้ยเมื่อยแล้วไปไปกันพี่น้องนี่มันมาได้ขึ้นพี่น้องเดี๋ยวได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง อืมเดี๋ยว ยางเลาะป่าอ้อยพี่น้องไปไปผู้ตอนแรกวันนี้ไปที่ยางโค้งพุ่นเลยพี่น้องเลาะพุ่นแหละ มวยพี่น้องมวยบินชัน มานี่ก็ถือว่า พอแห้งเติบพี่น้อง มันแดดพี่น้องเอ้ยมันร้อน เลาะหางัวสามสี่มื้อห่วยหกเจ็ดมื้อเลยพี่น้องมื้อนี้เจ็ดมื้อนี่นะ บ่เห็นเลยพี่น้อง เมื่อยเราหาเลย หางัวก็ได้ งัวบ่เห็นพี่น้อง โอ้ตั้งแต่หลายพี่น้อง เจอวิธีวิธี ที่บ้านเฮาพี่น้อง อยู่ที่ไหนพี่น้องเอ้ย เขากำลังสิปลูกใหม่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไถ พอก็ไถแล้วเขาก็ปลูกใหม่เลยพี่น้อง เขาเอารถไถเนี่ยเขาก็ปลูกใหม่ นี่ เขาท่านไถเนี่ย ตอนนี้ ตอนมันเรือมันเศษขึ้นมามันขึ้นมาเป็นยอดนี่ นะพี่น้องนี่ ใบอ้อย ไปย่างกลับกันวันนี้ครับพี่น้องพุ่นแหละ วันนี้พุ่นแหละ ไกลๆพุ่นแหละพี่น้อง วันนี้ที่เขาจุดนี้แหละพี่น้อง นี่แหละจุดนี้แหละพี่น้องเห็นไหมพี่น้อง นี่ได้ซูมเบิ่งนี่จุดนี้แหละ มันนี้สิไปนะต้นไม้ใหญ่ๆนะพี่น้อง หน้าแค่นั้นแหละพี่น้องเอาไปพุ่นเลยทะลุหน้าไปเลยพี่น้อง ป่ามันมานิดไปเลย ท่านี้ก็ได้ ไปท่านี้ก็พุ่นเลยขึ้นไผ่ ยันบักพี่น้อง เดี๋ยวนี้จะไปผู้พี่น้องไปย่างผู้ เดี๋ยวไปทำกันพี่น้องเดี๋ยว วันนี้ถ่ายเบิ่งพี่น้องฮอดผู้พี่น้องพูดเลย เดี๋ยววันนี้ถ่ายฮอดผู้พี่น้อง ตอนนี้วันนี้เขาย่างกับพี่น้อง มวยพี่น้อง ฮ่าแดดพี่น้อง ย่างเมื่อยพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ขอตัดกินลำอ้อยกับพี่น้องอยาก อยากน้ำแห้งพี่น้องแดด เดี๋ยวขอตัดกินลำอ้อยกับพี่น้อง นี่พี่น้อง ตัวนี้เขาบุญาจีหัวเนาะพี่น้อง บุญาหัวเนาะพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ก็นี่ ต้องเขาตัดบัวเบิดพี่น้องเขาเพิ่นปลูกพี่น้อง ตอนนี้เขาตัดบัวเบิดพี่น้อง อยากกินพี่น้องนี่ โอ้พี่น้อง บริซื้อข้าวกล้องมาพี่น้อง เดี๋ยวนี่พี่น้อง อ้ายนี่ คือเสียงคนห้อง พี่น้อง อยากน้ำพี่น้อง นี่พี่น้อง อืม อืม อืมหวาน อืม หวานพี่น้อง อืม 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 คือ คือปลามัน อืม หวานขักเลยพี่น้อง ขอตัดบุเบิดเนี่ย แค่นี้เขาบุหงนะพี่น้องเด้เห็นป่ะพี่น้อง นะ ขอตัดบุเบิดนะ อืม ไป ไปกันพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปขดุดขดุดอัน ป่ามันนะเขาออกมา ไปเดี๋ยววันนี้ฮอดผู้เดียววันนี้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง หิวน้ำแห้งพี่น้องอยากน้ำกันเลย ตัดน้ำอ้อยพี่น้องกินหน่อยนี่ ทั้งชีวิตพี่น้อง ไปเดี๋ยววันนี้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ไปให้พวกพี่น้อง โอ้แถวนี้อ้อยงามเลยพี่น้อง ในที่สุดวันนี้ก็ยากมากพี่เลยพี่น้องเดี๋ยววันนี้ยังก็ให้เบิ่งทางเข้ามาพี่น้องทางยางเข้ามา นี่พี่น้อง มันนิดยางเข้ามา เดี๋ยวที่เขาไปนี่ก็ที่เขาไปเป็น ป่ามัน ซึมเข้ามานิดพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องไป เข้าไปพี่น้อง ลงไปนี่พี่น้อง อันนี้เขาบ่ทันปลูกพี่น้องมันก็เจ้า ป่ามันเขาตัว ป่ามันมันนี่กับผู้นี่ผู้พี่น้อง โอ้ ฮ้อนแดดหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ เขาจะไถเอาพี่น้องเดี๋ยวเขาก็ไถ ปลูกพี่น้องเขาไถปลูกแถวนี้ ฮ้อนแดดพี่น้อง แต่ก่อนเป็นดงเลยแถวนี้พี่น้อง แต่ก่อนแถวนี้เป็นดงเลย วันนี้เขาห้าเลาะยิงเลยแถวนี้พี่น้อง สมมตินี่บ่ บ่มีดงเลาะยิงเลยพี่น้อง บ่เป็นดงเลยพี่น้องเป็นป่าไปเลย ป่ามันเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ปลูกมันไปเลย ต่อไปนี่ ไป อันนี้เป็นป่ามันไปเลย ฮ่า แดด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 พี่น้องเอ้ย อืม <coughs> เขาไทยปลูกพี่น้อง หญ้าดกดกพี่น้อง พวกงัวจะมาหากินนะแถวนี้ แถวนี้ซุมซุมน้องปลูกพี่น้อง ตัวนะ ต่อ แถวนะต่อเขาวันนี้ ซุมน้องบ่ได้เข้ามา เมื่อเราไปจัก บ่พากันเข้ามา พากันเมื่อเลย อีหยังตีงอยู่หั่น ตีงง่อยง่อย ได้พากันขุดมัน แม่นบ่ พี่น้อง โอ้แดดพี่น้อง นี่คือเขา สำน้องเขาปลูกแล้วแหละพี่น้อง ปลูกซอยกันพี่น้องเขาไม่ได้ปลูกซอย ปลูกนำกันพี่น้องแล้วแหละเขาของเขาก็ได้ ปลูกซอยกันคอยวันนี้ปลูกของวันนี้ปลูกแล้วก่อนของเขา มาเดี๋ยวเขาไปพี่น้อง ตัวนี้ของวันนี้ตัวนี้อยู่ใน ตัวนี้เป็นไห่เก่าพี่น้อง นี่ ตัวนี้แล้วเลย ตัวนี้เริ่มเกิดแล้วพี่น้องของเขาวันนี้ เดี๋ยววันนี้ด้วยกล้องให้เบิ่งพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็ตกพี่น้อง ตอนนี้ให้ครับวันนี้ปลูกพี่น้องแล้วเลย นี่ กับสะดวง นี่กำลังเกิดพี่น้องกำลังเป็นใบพี่น้อง นี่ กำลังเป็นใบพี่น้อง เดี๋ยว เลาะลงหูพี่น้องส่วนยางอยู่พี่น้อง ทางรถ โอ้ บไหวแดดพี่น้องจากน้ำ แถวนี้ จ้างเขายกล่องพี่น้อง ล่องใหญ่อยู่พี่น้อง ตัวนี้เขากำลังเริ่มเกิด ตัวนี้ปลูกตำหลังฝั่งนี้พี่น้อง ตัวนี้ปลูกตำหลัง ตัวนี้ปลูกก่อนพี่น้องนี่ขึ้นเป็นใบไปเลย ตัวนี้ได้เลยอาทิตย์หนึ่ง น่าจะอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง ขึ้นใบไปเลย เริ่มปลูกใบไปแล้ว อันนั้นสวนยาง โอ้ลงโอ้พี่น้อง อ๋อพี่น้อง ใช่ใช่ชมบรรยากาศพี่น้องเบิ่งพี่น้องคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายพี่น้องสิแหละพี่น้องอยู่แต่ละมื้อแต่ละวันพี่น้อง ที่เวียกเฮ็ดงานพี่น้องมาบ้านก็ได้พี่น้องบ่ได้อยู่พี่น้อง สู่เวียกสู่งานพี่น้องเอ้ย ก็อยู่กรุงเทพเลยพี่น้อง อืมมาตั้งใครไม่เฒ่าปลูก หาที่พี่น้อง ปลูกปลูกมันอะไรพี่น้องเบิ่งเบี้ยเบี้ยยาง อยู่บ้านเฮาก็สิแหละพี่น้องบรรยากาศ คือเก่าอะไรพี่น้องเอ้ย อยู่ไห่อยู่หน้าพี่น้อง คิดฮอดคือเก่า เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องเอ้ยผู้ใดเบิ่งอย่าลืมฝากกดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ คือเก่าเลยพี่น้องเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อ ถ่ายชมบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย